สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เพื่อนๆกำลังอยู่กับช่อง Poona USA Channel ค่ะมื้อนี้ปูนามาเดินออกกำลังกายค่ะพี่น้อง ปูนาก็สงสัยเด้จ้ะตอนปูนาย่างผ่านนะเอ๊ะมันเป็นหยังบริเวณนั้นมันคือมีอันคล้ายๆกับสัตว์แบบว่า อันมาดุดมาดุดมาดุดเนาะพี่น้องเนาะปูนาก็สงสัย เอ๊ะมันเกิดอีหยังขึ้นมันคือมีมาดุดมาดุดมาดุดปูนาก็ย่างเบิ่งพี่น้องเนาะ ในที่สุดปูนาก็เลยมาพบ จริงของจริงค่ะนี่ มาดูนะคะ เนี่ยคือตัวจริงเลยเนี่ย ตัวดุดดุดดุดคือน้องเต่านี่เองอุ้ยโตบักใหญ่นึงพี่น้องเบิ่งพี่น้องมีเลขบ่จุกจุกจุกหยุดหยุดลูกหยุดหยุดหยุด ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว มีเลขบ่นี่มีเลขบ่ มีเลขบ่นี่ไปโตบักใหญ่นึงพี่น้อง มาเบิ่งดู มาเบิ่งดูสิย่างไปใส่นี่ โอ้ยเพิ่นมาดุดเพิ่นมาดุดเบิ่งต้นไม้ ไหนเราลองใส่แว่นดูสิ ว่ามีเลขตัวไหนเด่นไหม โอ้ย ไหนดูสิ มีเลขมีอะไรตัวเด่นไหมมีเลขอะไรเด่นไหมมองไม่เห็นเลขเลยเนี่ย โอ้ยตัวบักใหญ่หนึ่ง ไป ตัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้องใหญ่อีหลีเด้พี่น้องแต่ว่ามันอยู่ในกล่องมันอาจสิบ่ใหญ่ เฮ้ยคักขนาดเลยเนี่ยไปย่างย่าง เดี๋ยวจะตามไป จะเดินไปไหนเล่า จะให้ช่วยไหม ช่วยยกไหม จะให้ช่วยยกไหมจะให้ช่วยยกไหมจะให้ช่วยยกไหม ฮะจะให้ช่วยยกไหม อ่ะเดินเดินเดินอ่ะเดิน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 ไปไปเดี๋ยวรถจะชนไปรีบเดิน รีบเดินไปสิเดี๋ยวรถชน เดิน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 ไปเดินไปรีบเดิน come on. <laughs> It Toto, look at that. It's big one. Come on, เดิน เดิน Come on เดิน เดินลงน้ำ Come on let's go let's go yes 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 เดินเดินเดินมาเดินตามตูดไป เดี๋ยวจะลงน้ำได้นะเดินไปเดินไป เดินไป ต้องรอพี่น้องเพราะว่าถ้าบ่รอเดี๋ยวรถจะชนเขาเราต้องให้เขาตามไปในน้ำ ไปเดินไปเดินไป เดินไป อุ้ยเดินเก่งนะเนี่ยเดินเก่งมากเลยโอ้โห ใกล้แล้วลูกใกล้แล้วโอ้โหวิ่งเลยตอนนี้วิ่งเลยโอ้โห วิ่งเร็วมาก โอ้ยแม่คุณเอ้ยรถอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างนอกนั่นมาลงมาใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงแล้ว ใกล้แล้วใกล้ถึงแล้วเดินเดินเดินวิ่ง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  อ่ะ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 แล้วใกล้แล้วอีกนิดเดียวถึงแล้วอีกนิดเดียวก็ถึงเอาวิ่งวิ่งวิ่งโอ้โหตอนนี้วิ่งไวเลย โอ้โห โอ้โอ้โอ้เห็นไหมโอ้โหสุดยอด โอ้ไปแล้วนน โอ้นนเห็นไหมเก่งเลย ถึงน้ำเรียบร้อยเลย <laughs> สุดยอดมากนี่ค่ะ ชีวิตเต่าเนาะ เนี่ยเราก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมนะเดี๋ยวจะพาไปดูอีกแล้วพี่น้องเป็นหนองน้ำค่ะ หนองน้ำเล็กๆนะคะแล้วก็ฟังพุ่นนะมันจะเป็นแบบบึงใหญ่เลยอุ้ยปลาตัวนั้น ปลาตัวใหญ่มากเลย มันบอดปลาตัวบักใหญ่หนึ่งตรงนั้นก็จะเป็นบึงใหญ่ทางออกทะเลด้วยจ้ะนั่น ปูนามาอย่างเดี๋ยวจะพามาเบิ่งเด้อพี่น้องที่ปูนาสงสัยนะมันเป็นอีหยังมากวดต้นไม้มันดุดต้นไม้มันคือ คล้ายๆกับสัตว์นี่พี่น้องเนี่ยเดี๋ยวจะพามาเบิ่งเนี่ย ตรงนึงนี่ มันจะผิดสังเกตเนี่ย ปูนาก็สงสัยมันอีหยังมาดุดนี่พี่น้องนี่ มันคล้ายๆกับอีหยังมาดุดนี่พี่น้อง ตอนที่ปูนาย่างผ่านน่ะ มันคล้ายๆกับมีสัตว์อย่างสักอย่างมาดุดมาดุดมาดุดเห็นบ่พี่น้อง เนี่ยนี่มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ จุดหนึ่ง เนี่ยมันมาจุดดุดดุดแล้วก็มีห้องมีหูสินะพี่น้องเนี่ย โอ้ในที่สุดก็เป็นน้องเต่านี่เอง โอ้ยนี่ค่ะเต่าเยอะอีหลีหมู่วานนี่พี่น้องเอ้ยสามีบอกว่าเพิ่นกำลัง ล้างเรืออยู่บางบ้านเพิ่นเห็นเต่าโตบักใหญ่แบบ เพิ่นว่ากอดแบบว่าเพิ่นกอดหุ่มเลยน่ะแบบว่า มันใหญ่มากคือกระด้งนี่เพิ่นว่าเพิ่นแล่นขึ้นมาเอากล้องแล่นมาเอามือถือปูนาก็เลยถามเอ้าเจ้าเป็นอีหยังเจ้าคือแล่นตาตื่นเพิ่นว่าฉันสิไปเอามือถือเพิ่นว่าเป็นหยังเพิ่นเห็นเต่าเพิ่นว่าเพิ่นสิไปถ่ายรูปพอแล่นไปฮอดเต่าหายพี่น้อง <laughs> โอ้ยฝรั่งยังวะ นี่ค่ะ <laughs> ตอนนี้ฝนมันกำลังจะตกมืดครึ้ม อากาศกำลังมืดครึ้มนะคะ หนุ่มจอดรถให้นะคะ ขับรถเบนซ์นะคะ หนุ่มเพิ่นจอดรถให้ บ้านมันเป็นคล้ายๆกับเป็นบึงอะพี่น้อง มันเป็นทะเลสาบใหญ่เนาะ พวกเต่าพวกปลามันก็เยอะจ้ะ เนี่ยมาย่างออกกำลังกาย โอ้ยปวดเยี่ยวแฮงแฮง ตรงบึงตรงเนี้ยมันจะเป็นซอยซอยซอยบ้านแต่ละซอยนี่ก็จะเป็นคลองน้ำแบบนี้ค่ะพี่น้องจ๋า เต่ากับปลาเนี่ยเยอะเยอะ เดี๋ยวจะพาย่างไปเบิ่งเด้อ มันจะมีพวกจอกพวกแหนเด้อพี่น้อง นี่พวกแหนเด้อพี่น้อง ปลาแหนเด้อจ้ะนี่ เนี่ยคือปลาแหนเด้อเนี่ย หนาตึบเลย แล้วปลามันมักมาบ่อน โอ้ย ปลามันมักมาส้น เห็นบ่ ปลามันอยู่ใต้จอก บ่แม่นจอกแหนเนาะ ปลามันมักมาส้นอยู่ใต้แหนนี่ โอ้ย ปลาหลายคักเด้อพี่น้อง ทั้งเต่าทั้งปลา เอ้ย โตนั้นโตบักใหญ่หนึ่งนั่นน่ะ นั่น นั่น บ่อนโตบักใหญ่นี่ ตาย เบิ่งพี่น้อง เบิ่งปลาเด้น่ะพี่น้อง บ่อนบุกบุกบุกบิ๊กบิ๊กเนี่ย มีแต่ปลาทั้งนั้นเลยเนี่ย ปลาหลายคัก แล้วช่วงนี้มันมาวางไข่พร้อม อันถ้าหัวพะวอแพแวอยู่อันกลางแม่น้ำนะ อันคือหัวเต่าเด้อค่ะ นะ นี่แนมไปพุ่นก็หัวพะวอแพแวหัวเต่าเด้อพี่น้อง นี่ค่ะ บรรยากาศเย็นๆ ตอนเย็นๆ ตอนนี้ประมาณ 5 โมงกว่าเด้อพี่น้อง ว่าตอนแรกว่ามันฝนจะตก ที่ไหนได้ มันครึ้มซื่อๆ ถึงบ้านเรียบร้อยค่ะ โอ้ย ปวดเยี่ยวเข้าห้องน้ำพี่น้อง ข้าแต่ไปดูแลน้องเต่าอยู่ ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วจ้ะ ฝนว่าจะตกก็คือสิบ่ตกดอกนี่ ท้องฟ้ามืดครึ้มซื่อๆ โอเคค่ะ พี่น้อง ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วจ้ะ ถึงบ้านเสร็จเรียบร้อยนี่ค่ะ เอาบรรยากาศมาฝากเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยเอาชีวิตมาให้เบิ่ง ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปูนาด้วยจ้ะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ นี่ค่ะ ไปย่างใส่หมวกแบบนี้พี่น้อง <laughs> นี่ค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บาย